ของขวัญปีใหม่ครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลแพทองธารชินวัตรประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำบางจังหวัดได้ถึงวันละ สี่ร้อย บาท ไปดูเนื้อหากันดีกว่าครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ อัตราการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครั้งนี้นะครับ บางจังหวัดมีการขึ้นถึง ห้าสิบ บาท เช่น ฉะเชิงเทราจาก สามร้อยห้าสิบ กลายเป็น สี่ร้อย ภูเก็ต สี่ร้อย บาท ชลบุรี สี่ร้อย บาท ระยอง สี่ร้อย บาท เกาะสมุย เฉพาะเกาะสมุยของสุราษฎร์ธานีนะครับ สี่ร้อย บาท นี่คือ สี่ จังหวัดกับอีกหนึ่งอำเภอที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท นนทบุรีแถวบ้านผมล่ะ นนทบุรีเนี่ยขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้ เก้า บาท เก้า บาท ปีหน้าค่าแรงรายวันขึ้นอีก เก้า บาทต่อวันสำหรับนนทบุรี กรุงเทพมหานคร นครปฐม ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาครครับ ขึ้นเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทครับ เป็นไงล่ะฮะ ของขวัญปีใหม่ แต่บางจังหวัดนะครับก็ขึ้นน้อยฮะ ขึ้นแค่ประมาณ เอ่อ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าค่าแรงเดิม สามร้อย ก็ขึ้นมาประมาณ หก บาท ถ้าค่าแรงเดิม สามร้อยห้าสิบ ก็ขึ้น เจ็ด บาท เขาปรับให้น้อยมากครับ กับอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้น ไม่รู้จะอยู่กันได้ไหมนะครับ เพราะว่าในทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยนะครับ ถ้าเอาจังหวัดใหญ่ๆก็คือ สอง ลำดับแรกก็คือค่าแรง สี่ร้อย กับค่าแรง สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบ นี่คือเฉพาะเชียงใหม่กับหาดใหญ่นะครับ เฉพาะเมืองเชียงใหม่กับเมืองหาดใหญ่นะครับ สอง อำเภอที่ได้ สามร้อยแปดสิบ ส่วนรองลงมา หก จังหวัดกรุงเทพปริมณฑลก็คือค่าแรงจาก สามร้อยหกสิบสาม บาทจะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท หรือก็คือขึ้นมา เก้า บาทนั่นเองสำหรับบางจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดที่บ้านผมที่นนทบุรีครับ นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสาคร จากค่าแรงเดิม สามร้อยหกสิบสาม บาท ของใหม่ขึ้นมาเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ตบมือสิครับ รออะไร